บอก TH ร้านบริการจำหน่าย ID ใน Roblox พิมพ์ค้นหาร้านได้ง่ายๆตามนี้เลย ทางร้านมีบริการจำหน่าย ID map ต่างๆ ตัวอย่างเช่น Anime Defender มีบริการขาย gem ให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 19 บาทเท่านั้น หากใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ map ของ All Star Tower Defense นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาทำการ Solo Gauntlet Mode โดยจะใช้เฉพาะตัวละคร 6 ดาวเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับเซตที่จะเอามาใช้นะครับก็ตามด้านล่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ก็จะเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีคนเอามาใช้สักเท่าไหร่นะครับในการ solo Gauntlet Mode หรือว่ามีก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันตัวแรกเลยนะครับ ตัวทำ damage นะครับก็จะเป็นทางด้านของลิกานะครับลิกา6ดาวสามารถสุ่มหาได้จากตู้ Z เลยนะครับ หรือไม่ก็สามารถ EVO ได้จากร่าง 5 ดาวขึ้นมาเป็นร่าง 6 ดาวได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นทางด้านของคุรุมินะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมเอามาทำการหยุดเวลานะครับ ปกติแล้วจะใช้เป็นทางด้านของโกโจ 7 ดาวนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นโจทาโร่นะครับ6ดาว แต่ว่าผมใช้เป็นทางด้านของคุรุมิดีกว่านะครับเพราะว่ามันสามารถหยุดเวลาได้แล้วก็สามารถ slow ได้ด้วยนะครับก็คือเอามาช่วยหยุดเวลากับหนวดดำตัวนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของทาฟังก้ารอนะครับ นี่เลยรอ 6 ดาวนะครับ ตัวละครตัวนี้เอาไปล้างสถานะนะครับ แล้วก็สามารถ warp มอนได้ด้วยแล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นทางด้านของไอจังนะครับคุณผู้ชมเอาไว้ buff damage เลยนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเหลือประมาณช่องหนึ่งนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันว่าจะเอาตัวอะไรไปนะครับ แบบสามารถเอาย้อนเวลาไปก็ได้นะครับ หรือตัวอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณผู้ชม แต่ว่าเซตนี้คือผมใช้แค่6ดาวไง ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปดีนะครับ ไปครับคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าว่าสำหรับเซตนี้นะครับ ผมจะไปได้ทั้งหมดกี่วินาทีนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ โอเคมาครับคุณผู้ชม คือการเล่นโหมดนี้ก็ไม่ได้ลงมานานมากเลยนะครับ คือหลังๆมาหลังจากที่ทำดาไซไปก็ไม่ได้ลงอีกเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะเก็บ G ไปทำอะไรนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ G ก็อาจจะจำเป็นอยู่นะครับ เพราะว่าไม่มีตัวละครแบบว่าที่ต้องใช้อยู่นะครับ โอเค อย่างแรกก็ต่อไปเป็นทางด้านของหนวดดำนะครับ อัพตันแล้วก็ปรับลาดไว้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็คุรุมิครับช่วยหยุดเวลาครับ อัพแค่ถึงขั้น 6,000 แล้วก็หยุดเวลาไป เปิด auto ไปเลยก็ได้นะครับ เปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อน อันนี้เราไม่ต้องแบบว่าหยุดเวลาวนหรือว่าอะไรนะครับ แบบหยุดเวลาช่วยไปก่อน อ่ะหนวดดำตรงนี้ 1 ตัวครับ แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งปรับลาดไป แล้วก็คุณลุมิก็พยายามช่วยหยุดเวลาเอาไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชม อ่ะตรงนี้เร่งมือหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวางทางด้านของทาฟังก้ารอนะครับ ด้านหลัง อ่ะก่อน wave ที่ 50 ก็ดีนะครับ อ่ะตรงนี้ก็รีบสแปมไป แล้วก็ปรับลาดไปครับ อ่ะตัวสุดท้ายตัวนี้ก็กด อ่ะแล้วก็หยุดเวลาไป เปิด auto ไปก่อนนะครับรอก็วางไว้ตรงนี้นะครับ อัพให้ตันไปเลยนะครับ แล้วก็ขึ้น control มา โอเค เอาวางก่อน wave ที่ 60 นะคุณผู้ชม เพราะว่า wave ที่ 60 เนี่ยเราจะทำการรับสถานะนะครับ นี่ออกมาแล้ว2ตัวแล้วก็ล้างไปได้เลยนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็จะ chill แล้วนะครับ ต่อไปก็ไปวางเป็นทางด้านของตัว damage นะครับ ก็คือลิกะของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชม วางไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หน้าสะพานแล้วก็อัพไปเลย อัพไม่ตันแน่นอนครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเงินไม่พอนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ ใช้เป็นทางด้านของไอจังนะครับ buff damage ช่วยนะครับ ถึงขั้นอ่ะนี่แล้วก็ buff ไปครับคุณผู้ชม นี่เลยตรงนี้ยังไม่ต้องย้ายมอนนะครับเดี๋ยวรอให้มันแบบว่าเข้ามาเยอะๆก่อนแล้วค่อยย้ายทีเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่า ด้านหลังมันน่าจะมาอีกอะ ปล่อยมันเดินไปก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่ายังไงก็โดนลิกะฆ่าตายรอเราก็ตีแรงนะครับเราก็ตีต้อง15ล้านนะคุณผู้ชมแต่ลิกะเราตีแบบแรงโคตรๆอยู่แล้วไป11ล้านครับตี6วิ ตรงนี้ไม่ต้องย้ายก็ได้มั้งปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไป warp ไอ้ตรงแก๊งนี้ดีกว่ามาคุณผู้ชมต่อไปครับขายคุรุมิทิ้งครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการหยุดเวลาวนกัน คิดว่าน่าจะไม่หลุดนะครับ ใช่ไหม ไม่หลุดหรอกไม่หลุดหรอก โอเคปล่อยครับด้านหลังน่าจะชิวๆนะครับคุรุมิครับวางปกติเมื่อกี้วางไม่ได้สวยนะครับมาวางแบบว่าอยู่เวลาวนกันก็คือจะวางไว้ตรงด้านหลังหินตรงนี้นะครับวางไว้ทั้งหมด4ตัวนะครับคุณผู้ชมนี่เลย วางไว้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการอัพถึงขั้น 6,000 พอนะครับ อัพให้ครบก่อน4ตัว เรียบร้อยครับคุณผู้ชมต่อไปนะครับทำการหยุดเวลาวนกันก็คือหยุดตัวแรก เปิด auto ไปเลยครับแล้วก็รอสถานะบนหัวตรงนี้มันหายนะครับแล้วก็จะหยุดเวลาต่อแบบต่อเนื่องเลยนะคุณผู้ชมแบบรวดเร็วเลยหายปุ๊บกดปั๊บเลยครับ แล้วก็กดต่อครับเปิด auto ไป ทำงี้จนครบ4ตัวเลยครับ ต่อไปเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ รอหายรอหาย นี่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเปิด auto ให้ครบ4ตัวเลยครับต่อไปก็มาดูเรื่องหนวดดำแล้วกันหนวดดำเราวางครบยังอ่ะ2 4 6ยังไม่ครบเหลือ2ตัว อ่ะ ตัวที่7แล้วก็ปรับลาดไปครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งไว้ไหนดีตัวหนึ่งไว้ตรงนี้แล้วกันครับกลางๆ <laughs> ไม่รู้จะวางไว้ไหนครับวางไว้นี่แล้วกันอ่ะต่อไปก็ทำการเปิดคูณ3ไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมคูณ3ตรงนี้ก็จะชิวๆแล้วครับ เราน่าจะชิวแล้วเนาะอ่ะขึ้นมาขึ้นตรงนี้ก่อนครับขึ้นรอไว้นะครับเราจะทำการ warp ตัวที่มันเดินช้าๆตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมาถึงตรงนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะทำการ warp ไปเลยเอ๊ะปกติรอเขาเล่นกันยังไงวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ารอนี่เขา warp ตรงนี้เหมือนกันหรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดเป็นเดียโบโลนะครับเดียโบโลก็จะทำการ warp ตรงนี้แหละถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองกดรอดูนะครับว่ามันจะ warp มอนไปอยู่ตรงไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่เคยเอารอมาเล่นเลยเดี๋ยวเราจะ warp ตัวที่2นะครับตัวแรกปล่อยมาเดินไปเลยเดี๋ยวเราดูแค่ตัวที่2พอตัวที่2ถึงมุมตรงนี้ปุ๊บทำการ warp ได้เลยนะครับ กดไปครับคุณผู้ชมนี่อ๋อโอเคมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับพยายามนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับขึ้นมาหยุดตัวที่แบบว่า control เอาไว้นะครับพยายามจะกดคลิกหน้าจอนะคุณผู้ชมไม่งั้นมัน bug แน่นอน มัน bug แบบว่าตัวพวกนี้มันไม่หยุด auto ด้วยอ่ะคือไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับพยายามจะกดคลิกหน้าจอตอนที่ขึ้นไป control นะครับตรงนี้ก็จะชิลและทำการเร่งเวลาเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อด้วยนะครับเดี๋ยวขอเร่งเวลาเลยแล้วกัน โอเคครับคุณผู้ชมใน wave แรกก็ทำเวลาไปได้ 1,000 กว่าวิเลยนะครับโอเคต่อมาก็พอฆ่ามอนตายแล้วนะครับก็มาทำการขึ้นรอเอาไว้เลยนะครับแล้วก็กด skill ไว้รอเลยอันนี้ปิดคูณ3ได้นะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงว่าเวลา เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> แม่งเลยลิ้นพัน อยู่เวลาวนมันเราจะหลุดนะครับมันไม่หลุดแน่นอนอ่ะปล่อยมาแล้วก็กดไปเลยครับนี่พอตัววิ่งไวออกมาแล้วนะครับพอเราล้างสถานะเสร็จก็ออกไปได้เลยครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะชิวๆแล้วนะครับเปิดคูณ3ได้เดี๋ยวเรารอตรงพวกนี้ตายนะครับแล้วก็รอตัวด้านหลังนี้นะครับที่เดินช้าที่สุดตัวด้านหลังสุดนะครับมาถึงตรงนี้ก็ทำการ warp เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยครับไอตัวพวกวิ่งไวนี่ ตายหมดเรียบร้อยแล้วคือผมมองว่าเอาคุรุมิมาหยุดเวลามันก็ดีเหมือนกันนะครับคือมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าโกโจแต่เอ๊ะหรือว่ามันดีกว่าวะคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าการอยู่เวลาเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะครับแบบวินาทีอ่ะแต่ผมมองว่าคุรุมิมันตีเบากว่าไงมันก็เลยทำให้มอนมันตายช้ากว่าด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นโกโจแบบแป๊บๆไอ้พวกนี้อาจจะตายแล้วนะครับเพราะว่าแม่งตีแรงเกินขนาดเอาเลเวล1มาหยุดเวลาก็ยังตีแรงอยู่นะครับ กด warp เลยครับ นี่เรียบร้อยแล้วก็กดออกไปได้เลยครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับเร่งเวลาเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันอาจจะนานนะครับ บอส wave ที่2ใกล้ตายแล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดเข้ามาในวงนี้ก็น่าจะเลือดหายไปเยอะอยู่นะครับอาจจะรอดูเลย อุ้ย <laughs> อีกาตีแรงเอาเรื่องอยู่นะครับอ่ะทำการปิดเป็นคูณ1นะครับแล้วก็ขึ้นไป control รอไว้รอเลยแล้วกันเฮ้ยรอไว้รอคืออะไรวะรอตัววิ่งไวออกมาแล้วก็ทำการล้างเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเล่น loop แล้วครับคุณผู้ชมหลังๆก็อาจจะไม่ได้พากอะไรมากนะครับก็อาจจะเป็นแบบว่าเร่งเวลา speed ของคลิปไปเลยแล้วกันนะครับใน wave ที่3เนี่ยต้องระวังนะครับคุณผู้ชมมันมีตัววิ่งไวออกมาทั้งหมด3ตัวนะครับไม่แน่ใจว่า3หรือ4นะแต่คิดว่าน่าจะ3นะแต่ตรงนี้ก็ล้างไปเลยแล้วกันคิดว่าน่าจะ3นะครับโอเค3ครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้พากอะไรแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะทำการเร่ง speed คลิปไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะไปได้ทั้งหมดกี่วินาทีนะครับคุณผู้ชมไปขอทำการเร่ง speed เลยแล้วกันครับ โอ้โห <laughs> คุณผู้ชม อุตส่าห์เมื่อกี้คือแบบผมนั่งเงียบแล้วก็แบบว่าไม่ได้พูดอะไรนะครับ แต่ว่าแม่ง buff ไอจังไม่ทำงานเว้ย ผมก็ว่าทำไมมันตีบอลไม่ตาย มันได้มา 4,700 วิเองจริงๆคือมันไปได้ไกลกว่านี้เยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชม ผมก็เพิ่งสังเกตแหละทำไมมันตีบอลไม่ตายอะปกติลิกามันฆ่าตายอยู่แล้วอะโอ้โหสรุปคือไปได้แค่ 4,000 วิครับ เพราะว่าไอจัง buff ไม่ติด โอเคครับ ก็สำหรับเซตนี้นะครับ จริงๆ คือไปได้ไกลกว่านี้เยอะจริงๆนะคุณผู้ชมมันน่าจะไปได้สักประมาณ 8,000-9,000 วิเลยนะครับ หรือไม่ก็10,000เลยนะคุณผู้ชม คือผมเคยไปลองมาแล้วรอบหนึ่งสำหรับเซตนี้นะครับ ไปได้ประมาณ 8,900 นะครับ 8,900 หรือ 9,000 นี่แหละคุณผู้ชมก็ลองเอาไปใช้ดูกันได้นะครับคุณผู้ชม หรือถ้าเกิดว่าไม่มีตัวไหนนะครับ ลองปรับเปลี่ยนใช้ดูได้นะคุณผู้ชม ไม่จำเป็นต้องเป็น 6 ดาวทั้งทีมก็ได้นะครับ อาจจะเป็น 7 ดาวก็ได้แบบเอาโกโจมาแทนพวกคุรุมินะครับ หรือไม่ก็ถ้าไม่มีรอก็เป็นพวกเจ้าหญิงน้ำหรือไม่ก็ริมูรุก็ได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับคุณผู้ชมสำหรับที่ชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันฝากกดไลค์ด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยตอนนี้ก็ไปละเอาไว้เจอกันครับ